เลิกงานมา 5 โมงมื้อนี้แดดก็เปรี้ยงบักคักเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนก็เริ่มซาลงแล้วล่ะพี่น้อง ก็สิเห็นแดดเห็นหยังกันแหน่จักหน่อย เลิกงานมามื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมหั้นล่ะ อันดับแรกก็มางัดไง่หาแนวไปเฮ็ดกินกันซะก่อน ช่วงนี้ก็แทบสิบ่ได้ไปตลาดกันเลยค่ะ ก็ย้อนว่าได้แนวเฮ็ดกินมาแต่บ้านหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิริก็สิผัดเผ็ดไก่เนาะค่ะ อันดับแรกคุณสาของเฮาก็สิทำการสับไก่ให้ซะก่อน นี่ มื้อนี้เพิ่นก็ใส่ผ้ากันเปื้อนนำเด้ เพิ่นว่าย้านเปื้อนเสื้อขาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ถ้าให้บอกว่ามันเปื้อนอีหลีหั้นละพี่น้อง สับแต่ละเทื่อนี่ก็กระเด็นกระดอนไปเบิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แฮงแต่เสื้อสีขาวนี่ก็เปื้อนไวเห็นชัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซักยามใดนี่ก็ยากบักคักเลยแหละ หลังจากที่คุณสาของเฮาสับไก่แล้วแล้ว บาดนี้สิริก็สิมาเตรียมเครื่องกันต่อเลยค่ะ มื้อนี้ก็สิผัดเผ็ดแบบใส่สมุนไพรหลายๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิมีข่า ตะไคร้ ใบบักกูด บักพริก กระเทียม หอมแดง แล้วมื้อนี้ก็สิใส่พริกไทยเม็ดลงไปนำค่ะ อันซุมข่าตะไคร้นี่ก็สิซอยหั่นน้อยๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อสิได้ตำแหลกง่ายๆ บาดนี้ก็สิมาฮอดขั้นตอนตำบักพริกกันแล้วค่ะ เครื่องสมุนไพรหลายแบบนี้ก็ตำแหลกยากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิริก็มีโตซ่อยดีๆ เนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิใส่ผัวตำค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ตำเองดอก ก็มาบอกเคล็ดลับพี่น้องหั้นเนาะ วิธีตำบักพริกที่บ่ให้เมื่อยก็คือใส่ผัวตำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิริก็ให้คุณสาตำให้เนาะค่ะ หลังจากที่เพิ่นตำแหลกดีแล้ว บาดนี้สิริก็สิทำการผัดการคั่วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิริก็สิใส่น้ำมันลงไปจักหน่อย บาดนี้ก็ตักบักพริกลงไปเลยค่ะ ก็ผัดให้เพิ่นจนหอมดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ไก่บ้านของเฮาลงไป มื้อนี้เฮาก็สิเอาเครื่องในมาใส่นำเด้ หลังจากผัดไก่เริ่มสุกสักหน่อย สิริก็สิทำการปรุงรส เครื่องปรุงรสของเฮามื้อนี้ก็สิมีผงนัว รสดี น้ำปลา แล้วก็ซอสฝาเขียว ใส่ซอสหอยลงไปจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้ก็สิเพิ่มเครื่องสมุนไพรลงไปเนาะค่ะ ก็สิมีข่า ตะไคร้ ใบบักกูดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดให้เพิ่นจนหอมเข้ากันดี บาดนี้ก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ น้ำนี่ก็ใส่พอประมาณเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักน้อยมักหลายก็ใส่ตามมักได้เลยเด้อค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้ ถ้าให้เพิ่นเดือดหอมขึ้นห่วยๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ กะว่าไก่ของเฮาสุกดีพุ้นละค่ะ บาดนี้สิริก็สิตบท้ายโดยใบมะขามอ่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนหน้านั้นสิริก็บ่ได้ใส่บักขามเปียกเด้อค่ะ ก็ย้อนว่าสิถ้าตบท้ายด้วยใบมะขามอ่อนนี่ล่ะ แล้วก็ใส่กะเพราลงไปเพื่อเพิ่มความหอม หลังจากนั้นก็ผัดโคเล่ให้เข้ากันเลยค่ะ ป๊าด พี่น้องค่ะ ก็มาเด้อบาดนี้ ผัดกะเพราไก่บ้านของเฮาก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จักสิเอิ้นว่าผัดเผ็ดหรือผัดกะเพราเนาะค่ะ สรุปก็เอาเป็นว่ารวมกันทั้งสองหั้นละพี่น้อง ผัดเผ็ดไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนก็แซ่บอีกแบบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ผัดเผ็ดไก่บ้านแซ่บๆ เฮ้ย หอมคักพี่น้อง
ป๊าด คือสิแซ่บคักเนาะ เสียงนี่
เอ้ย ชิมมันก่อนหน่อย
<laughs> เป็นไง
แซ่บ
ฟังจากเสียงคุณสาแล้ว มื้อนี้ก็คือสิแซ่บคือเก่าหั้นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า